สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยช่างบิ๊กนะครับ มาพบกับวันนี้เบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ เครื่อง สองเจ็ดหนึ่ง นะครับคันนี้ มาด้วยอาการเครื่องยนต์มีอาการสั่นนะครับ ช่วงเช้ามี วิ่งไม่ออกนะครับ มีการกระตุกติดไฟแดงเครื่องสั่นเปิดแอร์แล้วดับนะครับคันนี้ก็ ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับ ตอนเช้าก็ลื้อหน่อย วันนี้อากาศร้อนนะครับขอนแก่นฮ้อนแห้งๆพี่น้องมือนี้นี่ครับเบนซ์ผมนี้นะครับสำหรับใครนี่ นะครับ เป็นเบนซ์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครมีอาการเครื่องสั่นนะครับ ตอนเช้าๆมาดูกัน คันนี้นะครับ ก็ ตรวจเช็คนะครับ เครื่องสแกนเรียบร้อยนะครับ เป็นที่คอยหัวเทียนสูบสี่นะครับ ที่มีปัญหาแล้วก็ มีอาการรั่วในระบบนะครับ อันนี้ก็คอยสูบสามนะครับ นี่ฮะ ก็คือ ลูกยางฝาครอบวาล์วนะครับรั่วหมดสภาพนะครับ มีการรั่วนะครับของน้ำมันเครื่องหยดลงไปที่ตรง หัวเทียนนะครับ เดี๋ยวดูสอบสูบนี้ <coughs> นะฮะ รั่วทุกสูบนะครับ โอ้ พระเจ้านี่ครับ ตัวปัญหาอีกหนึ่งตัว สูบหนึ่งนะครับ รั่วหนักเลยครับ อันนี้เป็น เป็นหนองน้ำเลยครับนี่ นะครับ นี่สูบนี้นะครับ สูบหนึ่ง เดี๋ยวจิ้มขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับ นี่ฮะ ทำให้ คอยหัวเทียนนะครับ ไม่สามารถจุดระเบิดได้นะครับ แต่ว่าสูบหนึ่งยังถือว่าอดทนนะครับ ยังยังยังจุดติดอยู่ครับ แต่ว่าสูบสี่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คอยสูบสี่นี่ ก็คือ เสียนะครับ คอยสูบสี่อันนี้เดี๋ยวเรียงไว้ก่อนนะครับ อันนี้สามสูบนี้ยังใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเฉพาะสูบสี่ตัวเดียว ตัวนี้ตัวที่เสียนะครับ ตัวที่ทำให้เครื่องยนต์สั่นนะครับ ที่ขึ้น รหัสก็คือคอยตัวนี้ก็ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบก็ตามอายุการใช้งานและพี่น้องเนาะเดี๋ยว ผมยกฝาออกมาก่อน แล้วมาดูอีกรอบหนึ่งว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ ที่ มันรั่วนะครับ จุดไหนนะครับ เดี๋ยวผมแกะฝาออกมาให้เบิ้งนะครับ ว่ามันหัวหย่อนยังนะครับจะถอดก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันต่อ ถอดแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูว่า รั่วจุดไหนบ้างนะครับ โอ้อยู่ไอ้เนี้ยจังไงพี่น้อง เออ แน่ โอ้ลูกค้าอัดกาวมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลูกยางนะครับ มันหมดสภาพนะครับ มันเสื่อม อันนี้ดีกว่านะครับ นี่ แข็งโป๊กนะครับ นี่กรอบเป็นไม้เลยนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวรออะไรมานะครับ เปลี่ยนลูกยางใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็น่าจะไป ทำการซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่เปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ ก็คือทำการ ทากาวเอาอะไรครับง่ายๆเนาะ ก็แต่ไม่รู้ว่า ลูกค้าก็บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนให้หรือไม่นะครับ แต่อันนี้ก็คือการทากาวนะครับ นี่เห็นปะพี่น้อง นี่แต่แจ้งเปลี่ยนแต่ไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าก็ไม่รู้ผมไม่ได้ว่ากันนะครับ สูตรใครสูตรมันพี่น้องเอ้ยเนาะนี่อันนี้เดี๋ยวรออะไรมานะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะมาประกอบนะครับ ก็นี่มันจะไหลลงไปนะครับเพราะว่าลูกยางตัวนี้มันหมดสภาพนะครับ มันก็จะลงไปเบ้าหัวเทียนนะครับ นี่ครับสี่หลุมหัวเทียนเดี๋ยวรอหัวเทียนแล้วก็คอยแล้วก็ ยางฝาครอบวาล์วมานะครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดรอนะครับ เดี๋ยวมาประกอบเสร็จแล้วมาลองให้ดูอีกหนึ่งทีนะครับแล้วมาดูอะไรว่าตัวไหนบ้างที่มัน มาทั้งชุดลูกยางนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรารออะไรมาก่อนคนส่งกำลังจะเข้าแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้ยังเช้าอยู่เดี๋ยวไปลื้อเฮดวันต่อหน้าบ้าน ก็คือ คันนั้นก็ ไอดีรั่วนะครับทำการ ล้างระบบท่อ ไอ ดี แล้วก็อุด อี จี อาร์ ด้วยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะอะไรมาพอดีนะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้หัวเทียนใหม่แล้วก็คอยนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเปลี่ยนแค่ตัวเดียว ตัวที่อีกสามตัวใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดยางฝาครอบวาล์วทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ของอะไหล่เบนซ์ที่เปลี่ยนนะครับคันนี้อาการเครื่องยนต์เดินสะดุดนะครับ เดินเบาไม่นิ่งนะครับ ก็ รับครบจบที่นี่กับผมช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยางคนผู้เก่าสำรถคือเก่าพี่น้อง ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 หก สาม สี่ เก้า หนึ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ